พี่เขาตัดสินใจได้แล้วก็ให้ยืม
เออแต่ มาเมื่อไหร่
อะไรคะ
มาเมื่อไหร่
มาเมื่อไหร่ มามาเมื่อถึงอะพี่
มามาใกล้ๆน้องๆหน่อย
เอา
ไปเลยไปเอาตรงเนี้ยเอาให้ยุบไปเลย
ถ่ายหมูถ่ายหมู อุ้ย
พี่รันพอแล้วพี่รันพอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้หยุดกันไปอยู่บ้าน
พี่รันชอบแกล้ง ชอบแกล้ง
นี่ก็เนี่ยตกตกอยู่รุ่นเดียวกันเนี่ย นี่แม่
นำบัตรอ่านยากนิดนะครับ
เฮ้ยมองเห็นเลยนะ
ล็อกๆหน่อย
เดี๋ยวมืด
พี่ยังสาวอยู่
พี่ถ่ายด้วยเหรอนึกว่าพี่มามาส่องแกล้ง
ก็ยังสายอยู่ยังสาวอยู่
เพื่อเสม็ดเขาเลิกโครงการไปแล้ว
อ้าว
ฮะนะตายเขียนแทบตาย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่เต่าเลย เยอะเยอะ
ไปม็อบเหรอ ไปม็อบเสื้อเหลืองเหรอ
ชื่อให้ร้านมา ร้านนี้เนี่ย ร้าน ร้านมันนี่เขาเซ็นอะไรให้
พี่พี่ให้ยืมตังค์เหรอ รีบมาพี่เขายืมตังค์
พี่เขาตัดสินใจได้แล้วก็ให้ยืม
เออแต่
พี่ไปด้วยเหรอไปป่ะ
บ้านเขารุ่นหกสิบแปดแล้ว
ใช้ได้แล้วเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเข้าหน่อยได้ไหมครับยัดเจงอย่าบัง
พอแล้วพี่ถ่ายอยู่
ไม่รู้จะทำอะไร
เราจะกินเหล้าค่ะ
ขี้เกียจกินเหล้า
จริงอ่ะแต่หน้าแดง
เออเมื่อกี้กินไปหน่อย
อร่อยมากเลยเนี่ย
ข้าวเปล่าเนี่ยนะ
ข้าวเปล่า
ใช่ค่ะของหนูก็ข้าวเปล่า
โตนี่ยากจนมาก
แต่ต้มยำปลาหรือหมู
พี่ทานบ้างไหม
ไก่
เออไก่
พี่ทานตรงนี้เลย ไม่ของของพี่มีของพิเศษสั่งไว้แล้ว
มีของพิเศษจากทะเลนึ่งมา
หมาตุ๋น
หมาตุ๋น
เด็กที่เด็ก
แยกยังพี่แยกยังแยกขา
มันไหม พี่กินมาบ้างแล้ว
สักพักก็หิว เดี๋ยวสักพักก็หิวเนี่ยน้ำพริกอร่อย
น้ำพริกอร่อยมาก
น้ำพริกอร่อยมาก
เกลียดกิน
เขากินมาแล้ว หนูก็กินมาแล้ว ต้มยำอร่อยไหมพี่
กินตรงนี้เดี๋ยวน้องมาแบบว่า
กินอย่างตั้งใจค่ะ กินผักทอด ไม่ใช่ผักพี่พวกผักชุบแป้ง
ครับผักทอด
เห็ดหรือเปล่าคะ
นานามั้งคะ
ก่อน สักสักสิบสิบกว่าวันที่แล้ว บอกพี่สาวบอกรู้สึกไม่สบาย อยากไปหาหมอ
พี่รุ่นแรก
พี่สาวบอกไปทำไมไม่เห็นเป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
พี่พี่อะไร
แล้วแม่ไปนะ ความดันสูง หมอบอกว่าโอ้โหแม่ มีโอกาสเส้นเลือดสมองแตกตาย
พี่รุ่น